สวัสดีค่ะ พามาเที่ยว Disneyland นะคะ วันนี้ อันนี้บ้านของปีเตอร์แพนจ้ะเนี่ยปีเตอร์แพน
Gehört, weil ich mir in der
ถึงแล้วค่ะ เมือง Disneyland มาสอนนะจ้า <laughs> ตื่นเต้น ใหญ่อีหลีนะจ้ะ ใหญ่มาก อ่า <laughs> ซื้อมิกกี้เมาส์ใส่หัวเฮา
สื่อใส่แล้วเนาะ
<laughs> มีชุดเจ้าหญิงขายด้วย ครับสวยค่ะ ดอกไม้งามค่ะ อันนี้บ้านนี่ยังนี่นาง บ้านยังนี่
เคยจำ Geschichte von Dornröschen ในบอลเจ้าหญิงนินทราไหม
อ๋อเจนนิท่า
นี่เด้ที่อันในอันดิสนีย์เขาอันไอ้สามเฟ่นี่
อ่า
สามเอ่อแม่มดใจดีนี่
อ่า
แม่มดว่าเขาเอิ้นเฟ่บ่รู้จักภาษาไทยเขามาเลี้ยงนางอยู่นี่เด้
อ่า อ๋อ เพิ่งบ้านเจ้าหญิงนิทราสั่นเขาว่า อ่า อ๋อ
ปีนางเดียวอะ
<laughs>
ไม่อยากนะองค์หญิงเดียวแล้วแบบว่า
นี่บ้าน บรรยากาศรอบๆนะคะ
Bouche et le nez lorsque vous toussez et éternuez. Pensez également à vous laver les mains souvent et soigneusement et à garder une distance physique entre vous et les autres visiteurs.
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะ คะ เมือง Disneyland อันนี้ไก่น้ำเที่ยวจ้ะ
Pour profiter au mieux de votre temps, nous vous invitons à télécharger l'application officielle de
อ๋อแม่นภาพยนตร์เขาปิด
ติ
Disneyland Paris. Vous pourrez
เข้าไปอันนั้นมัน
ไปข้างใน
explorer la carte des parcs,
เป็นเอ่อปราสาทแม่นปราสาทอีหยังปราสาท
les programmes des
ปราสาทหยัง
ซินเดอเรลล่า
parcs,
ติอ๋อ
voir les temps
เออ
ปราสาทซินเดอเรล
d'attente pour les
แต่มันมันมันมา
ล่า
attractions et bien plus encore.
จากเฮ็ดจากมาจากนอยชวานสไตน์เยอรมันเด้
Nous vous remercions de votre
แต่แรกมันจะจาก
อ๋อ
Schloss นั่นเด้เป็นเป็น
patience et de votre
อ๋อ
Wahrzeichen ของดิสนีย์
coopération
บ่
et vous
เออ
เป็นที่เป็นเอ่อ
souhaitons la plus magique des journées.
ปราสาทบ่
เออ
เยอรมันนอยชวานสไตน์ปราสาทนี่ล่ะ
อืมเบิ่งได้ละค่ะจ้าเอามาให้เบิ่งกันนะค่ะบ่ได้มาซุมื้อเนาะจ้ะมาจั่งซี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ
To make the most of your time, we invite you to download the official Disneyland Paris mobile app.
You will be able to explore the park's maps and programs, see wait times for attractions, and much more.
ไก่นำเที่ยวสวัสดีนะ จ้า
Thank you for your patience and cooperation, and we wish you a magical day.
บ่ได้ยิน
ฮะ
สวัสดีนะจ้า ไก่นำเที่ยวค่ะมื้อนี้ เออ สวยสวยเนาะ เก๋นะคะ โอ้ยน่ารักแท้เด็กน้อยคนนี้แม่แม่นั่งไอ้สวยนะ
แต่ตัวเบลด้วยน่ะ
ใส่สุด เอ
เจ้าองค์หญิงเบล
อ องค์หญิงเบล น่ารักมากเลย อยู่ไก่นะจ๊ะพาลูกพาเต่ามาแล้วค่ะหนูรถ
ไปตามไปเด้อ
อืม ไปตามรถ ไอ้รถเขาขี่ได้จ้ะเขาพาเขาเลาะเนาะเนี่ย ไปย่างเอาค่ะเสียเงิน สวยมากเลยค่ะ อันนี้บ้านของพี่โนเกียวนะจ๊ะ พี่โนเกียวขีดขีดตัวเก่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งตอนนี้ก่อนนะจ๊ะทางเขา มีฟักทองนะคะ นี่บักอื้ออ่ะบักอื้อ อันนี้โหระพาโอ้ยโหระพาบ้านเฮา โอ้ยโหระพาอีดีค่ะ โหระพาบักคักเลย แอนโหระพาบ้านเฮาเหรอ
แม่
เออ
แล้วมันที่ใช่จะมาไทยแบบอื่นนะ
ให้บักอื้อพม่าตรงนั้นมันจะเป็น รถเออ รถบักอื้อของเจ้าหญิงนิทรานะคะ นี่จะเป็นรถเจ้าหญิงนะฮะ เนี่ยค่ะ เป็นยังก็มีบักอื้ออยู่หน้าทางเขาเพราะว่ารถเจ้าหญิง ข้างหน้านะจะเป็นบ้านของมิกกี้เมาส์ บรรยากาศข้างๆค่ะ ท้องฟ้าสดใสสวยมากเลย อากาศเป็นใจขนาดเลยจ้าวันนี้ อากาศดีมาก เออ
Mira, viene el papá de Mateo. ¿Eh? Esto es pa, pa- ahora, ahora tienes que cerrar. Tienes que poner este de las pestañitas y este otro aquí. Y apretar para adentro. ¿Has visto? Y apretar los lados. No. Tienes que poner una pestaña ahí y otra aquí y otra.
หน่อยจิบแล้ว
<laughs> มาแล้วสำหรับเด็กๆ น่ารักชิบหายเลย อ้า